อ้ายเปจนหมดตั๋ว เจ้าก็ไปมีผัวจ้อย สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับผมช่างกลางติดหล่อ มื้อนี้ผมสิพามาซ่อมหม้อหุงข้าวครับ อาการเสียของน้องเพราะเฮาเสียบปลั๊กแล้วไฟบ่เข้าครับ โอเคครับเฮามาเช็คหาจุดเสียของน้องกันเลยครับ ซึ่งอาการนี้นะครับจากประสบการณ์ที่เคยซ่อมมาเฮาจะมาเริ่มเช็คตั้งแต่สายไฟของหม้อหุงข้าวนะครับ โอเคครับเฮาทำการถอดมันออกมาวัดเลยนะครับ เฮาก็ตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านวัดคูณหนึ่งเลยนะครับ ก่อนที่เฮาจะทำการวัดเฮาเช็คมิเตอร์ทุกครั้งก่อนวัดนะครับ โอเคครับ ถ้ามิเตอร์ใช้งานได้ตามปกติแล้วเฮาก็ทำการวัดกันเลยครับ พอเฮาวัดขาแรกเข็มขึ้นปกตินะครับ เฮาก็ลองวัดอีกขาหนึ่งนะครับ ว่ามันจะขึ้นปกติอยู่บ่นะครับ พอเฮาถอดมาวัดอีกขาหนึ่งนะครับ มิดอิงติ้ง มิดซีรี มิดจัด มันคือเงียบแห้งแท้เนาะบาดนี้ โอเคครับ ผมก็ได้เอาสายใหม่มาเปลี่ยนให้เพิ่นนะครับ ผมจะลองวัดให้เบิ่งนะครับว่าเข็มมิเตอร์มันจะขึ้นทั้งสองขาอยู่บ่นะครับ วัดขาแรกขึ้นปกตินะครับ ลองเปลี่ยนอีกขาเบิ่งดู วัดอีกขาหนึ่งเข็มมิเตอร์ก็ขึ้นปกตินะครับ โอเคครับ หลังจากที่เฮาหักไม้ไล่ยามเบิ่งแล้วนะครับ เฮาก็จะทำการเปลี่ยนสายใหม่เข้าไปลองเบิ่งนะครับ ว่าเครื่องมันจะใช้งานได้อยู่บ่นะครับ ฮึไฟเข้าแล้วบาดนี้ โอเคครับเฮาก็จะลองกดสวิตช์หุงข้าวเบิ่งนะครับ ว่าเครื่องมันจะใช้งานได้ตามปกติอยู่บ่นะครับ พอเฮาเปิดฝาหม้อหุงข้าวออกมา เว้ยน้ำผุดบอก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 อยู่บาดนี้ โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านที่หม้อหุงข้าวกำลังเสียนะครับ ขอบคุณที่เบิ่งผมจนจบครับ